สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel นัชยธรสอน math นะคะ วันนี้ครูหนึ่งจะพาทำ แบบฝึกหัดเกี่ยวกับอัตราส่วนตรีโกณมิติกันนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ ไปกัน
ตัวอย่างนะคะจงหาค่าของ นะคะ tan 60 องศาลบด้วยไซน์60 องศา นะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีทำ นะคะ วิธีทำลอกโจทย์มาก่อนเนาะเด็กๆก็คือ tan 60 องศา ลบไซน์60 องศา นะคะ เท่ากับนักเรียนแทนค่าลงไปนะคะแทน 60 องศามีค่าเท่ากับ รูท3นะคะ หนูก็ใส่รูท3ลงไป โอเคค่ะ แล้วก็ลบด้วยไซน์60 องศานะคะไซน์60 องศามีค่าเท่ากับรูท3ส่วน2นะคะ ใส่ค่าเข้าไป รูท3รูท3ส่วน2นะคะ จากนั้นนะคะ หนูก็หาผลลัพธ์ของมันโดยการนักเรียนดูนะ ตรงนี้มันส่วน1ใช่ไหมลูก เราก็ การลบเศษส่วนนะคะหนูก็หาข้อละนอกคูณ2ทั้งเศษและส่วนนะคะ หนูก็จะได้เป็นเดี๋ยวคุณหนึ่งโน้ตเอาไว้ อันนี้ก็คือมันส่วน1ใช่ไหมลูก เราก็เอา2ไปคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ2คูณรูท3นะคะ ก็จะได้เป็น2รูท3นะคะ2รูท3ลบด้วยรูท3นะคะ ทั้งหมดตัวส่วนเท่ากันแล้วนะลูก เอารวบได้เลยนะ ส่วนด้วย2ค่ะ โอเคนะคะ แล้วคราวนี้หนูก็เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้าลูก สัมประสิทธิ์ข้างหน้า หน้า square หน้ารูท3มาบวกลบกันได้เลยนะคะ ตรงนี้มันเป็นอะไรลูก มันเป็นเลข1ถูกต้องไหม มันเป็นเลข1นะคะ แต่เขาไม่นิยมเขียนใช่ไหม ก็คือเอา2มาลบ1นะคะ2ลบ1ก็เหลือ1นะคะ1คูณรูท3ก็เหลือรูท3ค่ะลูก ก็จะกลายเป็นรูท3ส่วนด้วย รูท3ส่วน2ก็ตอบแล้วค่ะ ข้อนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ
หรือนักเรียนจะใช้การหักนิ้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะวาดนิ้วให้ดูละกัน โอเคค่ะ
60 องศาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก หนูก็หักนิ้วลงมา หักนิ้วนี้ลงมานะ เสร็จแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นไซน์ใช่ไหมลูก ฝั่งนี้จะเป็นคอสใช่ไหมคะ แต่ต้องใส่ square root เนาะข้างบนนะคะ ข้างล่างมันจะส่วน2ถ้าพูดถึงเรื่องนิ้วมือของเรานะคะ
ค่าแทน
หนูหักนิ้วเห็นไหมลูก ฝั่งนี้เหลือนิ้ว1 2 3ก็คือ root 3ส่วนด้วย1นะคะ ส่วนด้วย root 1นั่นแหละนะคะ root 3ส่วน1ก็จะกลายเป็น root 3ก็จะได้ค่าตรงนี้มาก็ใส่ลงไป ส่วนไซน์ก็คือค่าตรงนี้นะคะ root 3เห็นไหมลูกเหลือ3นิ้วก็ใส่ square root ไป root 3ส่วนด้วย2หนูก็แทนค่าลงไป นะคะมันก็จะมีตารางให้เปิดตารางที่ครูหนึ่งเคยให้ไปแล้วก็ใช้ได้เสร็จแล้วได้แทนค่าเรียบร้อยหนูก็มาหาผลลัพธ์นะคะถ้าเป็นบวกลบเศษส่วนหนูก็ทำส่วนให้มันเท่ากันซะพอหนูทำส่วนให้เท่ากันเสร็จนะคะลูกหนูก็เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้า square root 3เนี่ยมาบวกลบกันนะคะ2ลบ1นะคะก็เหลือ1นะคะลูก1คูณ root 1คูณ root 3ก็ได้ root 3นะคะก็ตอบ root 3ส่วน2เลยก็ประมาณนี้นะคะไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะโจทย์บอกให้หนูหาอะไรลูก หา จงหาค่าของ cos 45 องศาคูณกับ tan 45 องศาใช่ไหมคะแล้วก็ลบด้วย cos 60 องศาคูณกับ sin 45 องศา นะคะในเคสนี้ ก็แทนค่าลงไปได้เลยนะคะก็เดี๋ยวคุณหนึ่งขอวิธีทำก่อนละกันนะคะลอกโจทย์ค่ะลูกลอกโจทย์มานะ cos 45 องศานะคะคูณกับ tan คูณกับ tan 45 องศานะคะแล้วก็ไปลบด้วย cos 60 องศาคูณกับ sin 45 องศาเท่ากับ นะคะ ถ้าใครมีตารางก็เปิดตารางได้เลยแต่ถ้าใครไม่มีมาคุณหนึ่งจะพาใช้นิ้วละกันตึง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 นะคะ ข้างบนนิ้วใส่ square root ฝั่งนี้เป็นค่าไซน์ฝั่งนี้เป็นค่า cos นะคะลูกข้างล่างส่วนด้วย2โอเคตามนี้ เราต้องการมุม45 45อยู่นิ้วชี้ลูก45องศาอยู่ตรงนี้นะคะหักนิ้วนี้ลง นักเรียนลองหักนิ้วนี้ลงนะคะถาม cos เหลือกี่นิ้ว cos เหลือ2นิ้วนะคะ2นิ้วก็คือเหลือ root 2ข้างล่างก็ส่วน2แสดงว่า cos 45มีค่าเท่ากับ root 2ส่วน2 root 2ส่วนด้วย root 2ส่วนด้วย2นะคะต่อไป tan 45 tan 45 tan คือค่า tan นะลูก tan ก็คือ sin ส่วนด้วย cos โอเคไหมคะหนูดูนะข้างนี้ sin คือ sin หนูดูนะคะหนูดูนิ้วคูณอะ sin เหลือ2นิ้ว sin คือ root 2ส่วน2นะคะ cos ก็คือ root 2ส่วน2เหมือนกันนะคะ root 2ส่วน2หารด้วย root 2ส่วน2ก็เหลือ1นะคะลูกหนูก็แทนเลข1ลงไป
ต่อไปค่า cos 60 นะคะ เราก็หักนิ้วที่นิ้วนางนะลูกนะ ก็จะเหลือ1ส่วน2เราก็แทน1ส่วน2ลงไป
ส่วน sin 45หนูรู้อยู่แล้วเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้คุณหนึ่งบอกไปแล้วก็คือ root 2ส่วน2 โอเค ตอนนี้เราแทนค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเราแทนค่าเสร็จเราก็มาหาผลลัพธ์นะลูก ไปบรรทัดต่อไปนะคะ รูท2ส่วน2คูณกับ1ก็ได้ตัวมันเองนะคะ ก็ได้รูท2ส่วน2ก็กลายเป็น รูท2ส่วน2ลบด้วยฝั่งนี้คูณกันนะคะ1คูณรูท2ก็ได้รูท2นะคะ2คูณ2ก็ได้4ตรงนี้เราจะได้รูท2ส่วน4นะคะลูก รูท2ส่วนด้วย4เจอการลบเศษส่วนอีกแล้วนะคะ เจอการลบเศษส่วนอีกแล้ว คราวนี้การลบเศษส่วนหนูต้องทำไงลูก ทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะคะ ดังนั้นการทำตัวส่วนให้เท่ากันหนูจะต้องทำเอา2มาคูณทั้งเศษและส่วนของพจน์หน้าใช่ไหมคะ หนูก็จะได้เป็น2คูณรูท2ได้2รูท2 2คูณ2ข้างล่างก็คือส่วน4แล้วนะคะ พอส่วนเท่ากันคุณหนึ่งจะจับรวบเลยนะคะ บรรทัดนี้เท่ากับ2รูท2ลบรูท2ส่วนด้วย4โอเคไหมลูก เริ่มเข้าสไตล์การคิดเหมือนเดิมแล้ว เอา2เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาลบกัน ตรงนี้คือเลขอะไรจ๊ะ ตรงนี้ก็คือเลข1เหมือนเดิมนะคะ2ลบ1ก็คือ1 1คูณรูท2 2ลบ1ก็ได้เท่ากับ1นะคะ1คูณรูท2ก็ได้รูท2นะคะลูก แล้วก็ได้รูท2ส่วน4ข้อนี้ก็ตอบเลยค่ะลูกก็ได้เป็นรูท2ส่วนด้วย4ก็เสร็จเรียบร้อยอีก1ข้อค่ะ เข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวครูหนึ่งพาทำโจทย์หลายๆแบบนะคะ ไปต่อข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อต่อไป ตัวอย่างบอกว่าให้หนูหาไซน์30 องศา ส่วนด้วยคอส30 องศาบวกด้วยแทน60 องศา โอเค ไปวิธีทำกันลูก นะคะ วาดนิ้วเหมือนเดิมเนาะ ครูหนึ่งมองว่าวาดภาพนิ้วจะมองง่าย ใช้นิ้วเราก็ได้ เอานิ้วเราขึ้นมาเลยลูก เวลาหนูจะแทนค่าหนูนิ้วมา ฝั่งนี้เป็นค่าไซน์ฝั่งนี้เป็นค่าคอส แล้วคราวนี้เรามองที่30 องศา 30 องศาเราอยู่มุมนี้ ใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณหนึ่งจะนี้นะ อันนี้0องศา 30 45 องศา 60 องศา 90 องศา ตอนนี้หนูจะหักนิ้วไหน หนูหักนิ้วนี้ ใช่ไหมลูก หนูหักนิ้ว 30 องศานะไซน์30 องศาก็จะมีค่า ถ้าเป็นไซน์ใช่ไหมลูก ไซน์จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2นะคะ ส่วนคอสก็มีค่าเท่ากับรูท3ส่วน2นั้นให้ดูที่ นิ้วนี้เป็นเกณฑ์นะคะอันนี้เหลือ3นิ้วก็เป็นรูท3อันนี้เหลือ1นิ้วก็เป็น1รูท1รูท1ก็คือเลข1ใช่ไหมลูกก็ใช้1ส่วน2เลยฝั่งนี้ก็เป็นรูท3ส่วน2เดี๋ยวเราจะแทนค่ากันส่วนแทน60ถ้าเป็นแทน60คุณหนึ่งจะใช้นิ้วนี้หักใช่ไหมแทน60เมื่อกี้เราทำไปแล้วเนาะเราเจออยู่ข้อหนึ่งใช่ไหมลูกแทน60ก็มีค่าเท่ากับตรงนี้เหลือ3นิ้วนะคะก็คือรูท3ค่าแทนก็คือ ค่าแทนตรงนี้แทนก็คือรูท3โอเคเราได้ทุกตัวแล้วเราไปจับใส่ แทนค่าลงไปในสูตรคุณหนึ่งขอลอกโจทย์นิดนึง ไซน์30องศา ส่วนด้วยคอส30องศาแล้วก็บวกแทน60องศานะคะก็จะเท่ากับ ไซน์1ส่วน2นะคะลูกส่วนด้วย คอสก็คือรูท3ส่วน2แล้วก็บวกกับรูท3โอเคไหม นะคะบวกกับรูท3เสร็จแล้วหนูดูนะคุณหนึ่งพาคิดตรงนี้หารกันได้นะคะมันจะได้1ส่วนรูท3นะก็ตรงนี้ก็จะเหลือ1ส่วนรูท3นะคะบวกด้วยรูท3โอเคเนาะ เราจะเปลี่ยน1ส่วนรูท3นะคะเปลี่ยนตัวส่วนก็คือคุณหนึ่งเอารูท3คูณทั้งเศษและส่วนนะคะเพื่อให้ตัวส่วน เป็นจำนวนเต็มนะเพื่อให้ตรงนี้รูท3คูณรูท3ได้3นะคะจะให้ตัวส่วนเป็นจำนวนเต็มนะ เขียนต่อนะคะลูกก็จะได้เป็นรูท3ส่วน3บวกด้วยรูท3การบวกเศษส่วนเหมือนเดิมค่ะลูกก็คือต้องคูณ อันนี้มันส่วน1ใช่ไหมลูกคูณ3ทั้งเศษและส่วนเพื่อให้ตัวส่วนมันเท่ากัน นะคะจากตรงนี้เราจะได้ว่าเราจะได้รูท3บวกด้วย3รูท3ส่วนด้วย3นะคะ หนูดูนะ3คูณรูท3ก็ได้3รูท3นะคะลูกรูท3บวกด้วย3รูท3นะคะแล้วก็ส่วนด้วย3อย่างนี้นะคะ คราวนี้ทำยังไงต่อ โอเคพอหนูได้อย่างนี้ปุ๊บนะหนูก็ดูสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาบวกกันลูกสัมประสิทธิ์หน้ารูท3ฝั่งนี้คือเลข1นะลูก1บวก3ก็เป็น4ค่ะถูกต้อง4รูท3ส่วน3น่าจะตอบแล้วนะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะข้อนี้ โอเคข้อ3แล้วทำแบบฝึกหัดครูหนึ่งให้ตัวอย่างไป3ข้อแล้วนะก็น่าจะเริ่มคล่องขึ้นนะคะไปดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะคะวันนี้ เอาสักกี่ตัวอย่างเลยเอา5ตัวอย่างดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้ให้เด็กๆทำสัก5ตัวอย่างฝึกความเข้าใจไปเรื่อยๆนะคะข้อนี้นะคะวิธีทำเลยนะ ลอกโจทย์ก่อนลูก cos 30องศาทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยไซน์30องศาทั้งหมดกำลังสองนะคะเท่ากับ cos 30ใครเริ่มมองออกแล้วไม่ต้องวาดนิ้วแล้วบ้าง นิ้วเรานะ30อยู่นี่นะลูกโอเคไหมคะ ไซน์อยู่นี่ cos อยู่นี่นะคะส่วนข้างล่างส่วน2ให้ด้วยไซน์30องศาหักนิ้วนี้ลงหักนิ้วชี้ลงนะคะลูก cos ก่อนเอา cos ก่อน cos ก็คือตรงนี้เหลือ3นิ้วก็เป็น root 3ส่วน2นะคะไซน์เหลือนิ้วเดียวก็เป็น1ส่วน2นะคะดังนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะคะลูก ก็จะได้เป็นเอา cos ลงก่อนเนาะ root 3ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2นะคะบวกด้วย1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2นะคะก็จะได้อย่างนี้แล้วยกกำลัง2เลยนะลูกนะหนูก็ได้เป็นอะไรเอ่ย3ยกรูท3กำลัง2ก็ได้3นะคะเสร็จแล้ว2กำลัง2ก็ได้4หนูจะได้3ส่วน4บวกกับฝั่งนี้1กำลัง2ก็คือ1คูณ1ใช่ไหมลูก1คูณ1ก็ได้1ค่ะทุกคน โอเคค่ะต่อไป2กำลัง2ก็เท่ากับ2คูณ2ถูกต้องไหมลูกก็เป็น4หนูก็ใส่4ลงไป ว้าวข้อนี้เป็นยังไงตัวส่วนเหมือนกันแล้วนะใช่ไหมลูกคือข้างล่างส่วน4ส่วน4ตัวส่วนเหมือนกันการบวกเศษส่วนตัวส่วนเหมือนกันแล้วให้เอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ3บวก1ก็ได้4นะลูกหนูจะได้4ส่วน4ก็มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะโจทย์ข้อนี้ อุ้ยพอมองเป็นยกกำลังสองอาจจะดูยากใช่ไหมคะแต่พอเราแทนค่าลงไปก็ง่ายนิดเดียวเองนะคะไปข้อต่อไปเลยค่ะข้อนี้ จงหาค่าของอะไรเอ่ย4แทน4คูณกับแทน30องศากำลังสองบวกด้วยไซน์60องศาใช่ไหมคะลูกยกกำลังสองได้หรือเปล่าข้อนี้โอเคมียกกำลังสองด้วยนะคะโอเคค่ะ จดยกกำลังสองเลยลูกอ่ะต่อไปวิธีทำนะคะ วิธีทำล็อกโจทย์มาก่อนนะเด็กๆ ครูหนึ่งขออนุญาต <laughs> ก๊อปปี้เลยนะทุกคน โอเคค่ะ ต้องใช้นิ้วอยู่ไหมถ้าใครสะดวกแล้วก็หักนิ้วได้เลยนะคะลูกอันนี้ก็จะกลายเป็น4คูณกับแทน30องศาก็คือ1ส่วนรูท3ใช่ไหมคะโอเคนะ ยกกำลัง2ใช่ไหมคะลูกใช้1ส่วนรูท3ได้เลยนะคะบวกด้วยไซน์60องศาก็คือรูท3ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2โอเคไหมคะลูกไซน์60นะคะจากนั้น หาผลลัพธ์กำลังสองก่อนจะได้เป็น4คูณกับ1ส่วน3ถูกต้องไหมคะ ก็คือ1กำลังสองก็เท่ากับ1คูณ1ก็มีค่าเท่ากับ1นะคะใส่ลงไปรูท3กำลังสองก็เท่ากับรูท3คูณกับรูท3นะเหมือนกันเห็นไหมลูกตัวในรูทเหมือนกันรูท3คูณรูท3ก็จะมีค่าเท่ากับ3ก็ใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะไปด้านหลังบ้างไปพจน์หลังบ้างนะคะบวกด้วย อันนี้เราได้อะไรจ้ารูท3คูณรูท3ก็ได้เท่ากับ3ใช่ไหมลูกใส่ลงไป ส่วนด้วยข้างล่างก็จะกลายเป็น2กำลัง2เท่ากับ2คูณ2ก็ได้เท่ากับ4นะคะใส่ลงไปค่ะเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อข้อนี้ข้อนี้จะได้เท่ากับเอา4คูณเข้าไปก่อนลูก4คูณ1ส่วน3ก็จะได้เป็น4ส่วน3บวกด้วย3ส่วน4เอาละสิ ตัวส่วนไม่เท่ากันอีกแล้วนะคะถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันหนูก็มาดูคอรนอว่า3กับ4คอรนอคืออะไรนะคะ3กับ4คอรนอคือ12นะคะลูกหนูจะต้องทำตัวส่วนให้เป็น12ดังนั้นการจะทำตัวส่วนให้เป็น12ตัวหน้าก็เอา4คูณทั้งเศษและส่วน ส่วนตัวหลังก็เอา3คูณทั้ง3คูณทั้งเศษและส่วนนะคะเอา3คูณทั้งเศษและส่วนหนูจะได้เป็น4 4คูณ4ได้เท่ากับ16หนูก็ใส่16ลงไปตรงนี้นะคะได้16เนาะ บวกด้วย3คูณ3ได้เท่ากับ9หนูใส่9ลงไปนะคะ ส่วนด้วยข้างล่างตัวส่วนเหมือนกันแล้วก็คือ4 3 12นะคะ หนูก็เอา16บวกกับ9 16บวก9ได้เท่าไหร่คะเด็กๆเก่งมากค่ะ16บวก9ได้25นะคะก็ใส่25ลงไป25ลงไปส่วนด้วย12ข้อนี้สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมนะคะหรืออาจจะตอบเป็นจำนวนคละนะคะ12 1 12 12 2 24เศษ1ส่วน12ก็ได้ใช่ไหมคะลูกแล้วแต่นะคะก็คือได้ทั้งสองแบบนะคะตอบได้ทั้งสองแบบเลยก็ได้25 ส่วน 12 หรือจะเท่ากับ2เศษ1ส่วน 12 ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ คลิปนี้นะคะนักเรียนครูหนึ่งฝากตัวอย่างไว้ 5 ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ